ก่อนจะไปดู
อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม
ให้ช่องBosChooด้วยนะ
กดติดตามกดติดตาม
โอเคไหมเพื่อน
กดติดตาม กดติดตาม
ต่อไปยูตะมาแล้วยูตะนี่ไง น้องยูตะพี่ผมยังไม่ได้เลยอะผมขอส่งอีกรอบนะครับ มาชื่อของเขาก็คือคาโมร็อกเก็ตกันสเกล Toilet ขนาด ไททันโอ้ขนาดไททันด้วยเหรอ สูง 140 เมตรนะครับ เก่งกว่า G-Man เพราะมีความสามารถที่เก่งมากๆนะครับ ข้อดีก็คือโดนค้อนทุบของ Titan Camera เอาเกราะกันได้ โอ้แสดงว่าเกราะของเขานี่แข็งแกร่งกว่า Skibidi Toilet ตัวที่โดนค้อนทุบอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ข้อ 2 ก็คือเครื่องมือจับเนี่ยสามารถจับและยิงได้ด้วยนี่ตัวนี้ ข้อ 3 ก็คือปืนที่อยู่ซ้ายมือกับขวามือสามารถยิงเลเซอร์ได้นี่เหรอโอเค แล้วอะไรอีกอะปืนที่อยู่ตรงเอวสามโถส้วมคือปืนจรวดยิงจรวดได้ถึงขั้นตุยได้ ข้อเสียก็คือหมวกของเขาเนี่ยกันแรงกระแทกไม่ค่อยได้นะครับ ข้อ 2 ก็คือถ้าเจ้านี่หมวกแตกเจ้านี่อาจโดนไททันเข้าไปแล้วเอาค้อนทุบหัวได้นะครับ แล้วก็แขนกลสามารถขาดได้โอเค ประมาณนี้ของน้องยูตะนะครับ ต่อไปน้องแกงใช่ไหมน้องแกงไหนดูซิ Agent TV Man เฮ้ยอันนี้เท่อันนี้เท่ อันนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับสำหรับ Agent TV Man ไหนดูซิว่ามันเก่งแค่ไหน ขออนุญาตพิมพ์ไทยฮะ ลูกเล่นก็คือเดี๋ยวดูก่อน Name Agent TV Man Power 9.8 นะครับโหถือว่าโหดมากเลยนะ Strength Medium แต่อยู่8/10 <laughs> Speed not bad and not good โอเค 5.6 ถึง 6.5 โอเค ไหนดูซิ ลูกเล่นหรืออาวุธนะครับ ปืนคู่สีฟ้า อ๋อ แสดงว่าเขามีปืนคู่นะครับ ปืนคู่เนี่ยสีฟ้าสามารถเสกอาวุธอะไรก็ได้ เช่น ปืนพลาสมาของ Titan Speaker Man มากมายนะครับ และอีกมากมาย 2 ปืนส้มเนี่ยสามารถ เมื่อยิงใส่ศัตรูแล้วจะยกเหวี่ยงไปมาได้นะครับ อ๋อ โอเค เป็นปืนแบบว่าต้านแรงโน้มถ่วงอะไรแบบนี้นะครับ สลิงที่เอวสามารถยิงสลิงออกไปได้นะครับ คล้ายๆกับเครื่องเคลื่อนที่เคลื่อนย้าย3มิติใช่ไหมของไททันนะครับ แล้วก็jetpack บินได้เนี่ยข้อดีสามารถเสกอะไรก็ได้นะครับ สามารถเหวี่ยงศัตรูนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็มีแว่นเพื่อเสริมความเท่และฉายลำแสงของตัวอื่นนะครับ สามารถป้องกันได้ด้วยนะครับ ข้อ 5 คือมีหูฟังซึ่งสามารถป้องกันคลื่นเสียงของ Doctor Toilet ได้ด้วย โอ้ นี่ถือว่าโหดเหมือนกันนะครับ เป็นตัว agent ใช่ไหมแต่ต้องมีไม่เยอะนะตัวเนี้ย ถ้ามีหลายตัวนี่โกงเลยนะ เมื่อใช้ปืนมากเกินไปปืนอาจจะรวนและเสกของมาสังหารตัวเราหรือเพื่อนฝูงได้เอ้ยอันนี้ดีอันนี้ดี เมื่อใช้ปืนเหวี่ยงหรือปืนส้มมากเกินไปนะครับ ปืนอาจจะหันกระบอกมาหาตัวเอง และอาจเหวี่ยงเราจนตายได้ เมื่อมีแว่นที่ตายจึงไม่สามารถฉายลำแสงได้ เมื่อมีแว่นที่ตาจึงอ๋อถ้าใส่แว่นอยู่จะไม่ฉายลำแสงได้นะครับ แล้วข้อ 4 อาวุธและอุปกรณ์ไม่ค่อยเข้าสายเท่าไหร่นะครับแรงบันดาลใจก็คือปืนจาก Garry's Mod ว่าแล้ว แล้วก็ปืนสลิงจาก AOT Attack on Titan ใช่ไหม แล้วก็พลังเสก ของคล้ายกับ โทจิใน JJK คือเรื่องอะไรอะ่ะ และต้นแบบตัวละครคือ TV Man ตามชื่อ The End of His Power เฮ้ย อันนี้สุดยอดนะครับ จากน้องแกงนะครับ เจ๋งเจ๋งเจ๋งต่อไปน้องหม่อง ต่อไป Titan Pirate นะครับ ก็คือ โจรสลัดไททันนะครับเอ้ยอันนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยแต่ว่าตัวเท่เหมือนกันนะตัวนี้คืออะไรหรอมีตะขอนะครับใช้ในการล็อกหรือก็เจาะศัตรูข้อดีคือเจาะทะลุได้ข้อเสียคือใช้ได้ครั้งเดียวนะครับแล้วก็สมอเรือสโมอันนี้เขียนผิดนะต้องเป็นสมอนะครับสอเสือมอม้าออ่างนะครับสมอใช้ในการล็อกศัตรูดึงศัตรูข้อดีก็คือทำให้เกิดรอยใหญ่ข้อเสียก็คือถ้าใช้พลาดหรือใช้ไม่โดนก็คือเอาง่ายๆคือสมอเรือเนี่ยเอาไว้ล็อกศัตรูแล้วแหละแต่ถ้าสมมติว่าใช้ไม่โดนเนี่ยก็จะทำให้เกิดผลเสียกับเราใช่ไหมครับแล้วก็ต่อไปก็คือปืนใหญ่พิศวงนะครับมีความรุนแรงในการยิงสูงสามารถยิงได้ไม่มากข้อดีคือรุนแรงข้อเสียคือยิงช้า โอเคต่อไปพลังงานแขนซ้ายเอาไว้กักเก็บพลังแขนซ้ายข้อดีก็คือถ้าพลังงานเต็มความเร็วและการต่อยก็จะเพิ่มขึ้นนะครับข้อเสียคือพลังงานหมดแขนซ้ายช้าใช้งานไม่ได้แขนหนีบก้นนะครับแขนหนีบพอหนีบแล้วเกิดบาดแผลที่ทำให้ติดพิษเพราะปลายแหลมมีรูเล็กๆปล่อยออกมานะครับปล่อยพิษออกมาแขนหนีบที่สามารถ หดได้ทำให้เกิดความเร็วเหมือนสว่านหมุนได้เหรอหมุนได้ข้อดีคือมีหลากหลายในการใช้งานนะครับข้อเสียคือพลังหมดงานหมดก็คือใช้งานไม่ได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราข้ามประวัติไปแล้วกันนะน้องหม่องเนาะโอเคต่อไปคุณน้องคนนี้ส่งหน่อยนะเอ้ยส่งช้าไปนะอย่างนี้ต่อไปน้องเฟรนน้องเฟรนไหนน้องเฟรน020237ไหนดูซิส่งอะไรมาเว้ย แก๊งทีวีแมนอีกแล้วเหรอเนี่ยโอเคเดี๋ยวดูก่อนซิน้องเฟรนนะครับเผ่าพันธุ์แฟนก็คือเผ่าพันธุ์อะไรล่ะพัดลมนะครับไหนดูซิว่ามีอะไรบ้างเผ่าพันธุ์นี้ มันเป็นยังไง เผ่าพันธุ์แฟนตัวแรก ตัวแรกก่อนเอาตัวเดียวนะครับเอาตัวเดียวโอเคเอาตัวแรกนะครับชื่อแฟนแมนนะครับสูง 1.78 นะครับเซนติ 1.78 เมตรหรือว่าเมตร78นั่นเองนะครับความสามารถก็คือสามารถเอาใบพัดที่อยู่ในมือเนี่ยเลื่อยคอของพวก skibidi toilet ได้ โอเค สามารถพัดพวก skibidi toilet ให้กระเด็นได้นะครับเหมือนกับพวก Spider Speaker นั่นเองนะครับจุดอ่อนก็คือถ้าคอของแฟนแมนขาดหรือหลุดแฟนแมนจะตายทันที 2 ถ้าใบพัด 3 ใบ หรือใบพัด 2 ใบอ๋อถ้าสมมติใบพัดพังไปใบหนึ่งเนี่ยจะอ่อนแอเหมือนกันนะครับโอเคประมาณนี้นะครับนี่คือฝ่ายแฟนแมนนะต่อไปแมวเป้า เฮ้ยแมวเป้าส่งง่ายมากเลยก็เกือบลืมความสามารถที่พวก tvman สามารถใช้ได้เช่นปล่อยแสงอ๋อก็คือตัวนี้คือ TV Strider นะครับหรือว่า พวก spider ของทีวีนั่นเองนะครับสามารถปล่อยแสงที่สว่างมาก จนทำให้ตาบอดไปช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับสามารถปีนกำแพงได้เหมือน Strider Skibidi Toilet แล้วก็สามารถใช้อาวุธที่มือด้านหน้าจับพวก Skibidi Toilet ได้นะครับตัวนี้เนี่ยผมคิดว่า จริงๆมีไว้ก็ไม่เสียหายนะครับแต่อาจจะไม่ใช่ตัวเด่นอะไรมากแต่ว่ามีไว้เยอะๆมันจะเป็นตัวที่อาจจะอ่อนแอนิดนึง แต่ว่านอกจากความอ่อนแอเนี่ยคือความเร็วแล้วก็ ความแบบคล่องตัวอย่างเงี้ยน่าจะสูงนะครับโอเค ลาติโอสหรือว่าลาติออสนะครับตัวนี้อาจจะโกงไปนิดนึงไหนดูซิ Titan Projector Man โว้ นี่ เป็นตัวโปรเจคเตอร์อีกแล้วนะครับนะไหนดูซิว่าต่างจากไททันโปรเจคเตอร์ตัวเดิมหรือเปล่า เพราะเราเคยเจอไททันโปรเจคเตอร์ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวขออ่านข้อดีก่อน ถ้าสมมติว่าข้อดีเนี่ย มันน่าสนใจเราจะอ่านต่อนะครับ อัปเกรด 3.0 ทำให้ตัวนี้เกือบจะไร้เทียมทาน โอ้ skill signature ได้รับ buff มาอย่างโกง อย่างคลื่นพลังจิตเดี๋ยวเราไปดูคลื่นพลังจิตละกันนะครับ บินเร็วมาก สามารถปล่อยพลาสมาแกนพลังงานได้อันนี้เข้าใจนะครับ มีความสามารถในการป้องกันแกนพลังงานด้วยเกราะแบบไททัน เรียนรู้สถานการณ์ได้ไวเพราะได้บทเรียนจากตอนที่พ่ายแพ้ในร่าง 2 ข้อเสียก็คือ พละกำลังปกติไม่ต่างจากไททันลำโพงนะครับโอเคซึบโอเค เรียบร้อยนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ IDK อุ้ย อะไรวะเนี่ย ส่ง Skibidi เต้นมาให้ด้วย นี่ <laughs> 2.0 Parasitic SK Skibidi Toilet Jetpack เอ้ย ก็คือเป็น Parasitic ที่สามารถบินได้แบบว่า บินได้แบบรวดเร็วอ่ะใช้ jetpack อะนะครับ ข้อดีก็คือบินเร็วคุมเก่งข้อเสียคืออ่อนเลือดน้อย เอ้ย อันนี้ถือว่าเป็นตัวที่ควรที่จะมีและมีโอกาสมีด้วยนะ ตัวนี้นะครับ Parasitic Skibidi Toilet Jetpack ธนโชตมาแล้วธนโชตส่ง fan art ที่นี่ใช่ไหมครับ ผมดู stream พี่อยู่นะครับ โอเคครับธนโชตนี่ ชื่อตัวละคร Double Gun Upgrade Speaker Man เป็น Speaker Man ที่มีปืนคู่ที่ถูกอัปเกรดมาด้วยนะครับ ก็คือข้อดีเขามีความสามารถในการต่อสู้ระยะไกลได้เยี่ยมนะครับ แล้วก็อาวุธประจำตัวก็คือปืนยิงคลื่นเสียง อ๋อ ก็คือจากการใช้ลำโพงเนี่ยใช้ปืนแล้วนะครับ แล้วก็โหมดยิงคลื่นเสียงเนี่ย เมื่อยิงออกไปจะสร้างคลื่นเสียงไปในทิศทาง สามารถปรับความดังของเบาได้นะครับ ปรับความดังเบาได้ หรือปรับความถี่ของเสียงได้นะครับ โดยคลื่นเสียงที่ส่งออกไปสามารถผลักศัตรูออกไปได้ขึ้นอยู่กับความดัง และความถี่ของเสียง โดยความดังสูงสุดที่ปืนสามารถทำได้คือ 475 เดซิเบล โอ้โห โหมดยิงกระสุนโอ้สามารถใช้ยิงกระสุนพลาสมาได้ด้วยนะครับ แล้วก็ข้อเสียคือเขาความสามารถในการต่อสู้ระยะใกล้น้อย โอเค เข้าใจได้ ดังนั้นเขาจะต้องใช้ jetpack เพื่อรักษาระยะห่างระหว่างเขากับศัตรูนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ Double Gun Upgrade Speaker Man นะครับ อันนี้ก็โอเคอยู่นะสำหรับน้องธนาโชตนะครับ สุดยอดไปเลย ขอบคุณมากนะครับสำหรับการส่งข้อมูลมานะครับ ต่อไปน้องกันขออนุญาตส่ง fan art นะครับ ข้อมูลอยู่ในนี้นะครับ ถ้าไฟล์เข้าไม่ได้แจ้งผมด้วยนะครับ ขอบคุณ โอเค มีไฟล์ด้วย มีส่งไฟล์มาด้วยอ่ะให้ดูรูปก่อน มันจะเป็นนินจา แคมรานินจา หน่วยสวัสดแคมราอย่างงี้ปะจอห์นวิกแคมราเฮ้ย โอ้โห มีนี่ด้วย มีหมวกเบเล่ด้วยนะครับดูซิ fan art ขอขอบคุณที่กดเข้ามาอ่านและรับชม fan art ต่างๆที่ผมวาดได้ไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ก็ถ้าพี่ BosChoo กดเข้ามาดูผมได้จัดหมวดหมู่ไว้ให้อ่านอย่างด้านซ้ายแล้วนะครับ ถ้าเป็นไปได้ช่วยดูรูปทั้งหมดที่ผมวาดหน่อยนะครับ แนะนำให้กับคลาสที่ 4 อ๋อ แนะนำให้อ่านคลาสที่ 4 นะครับ ถ้าอยากเอาฮาโอเค ได้เลยจัดไป อันนี้คือ The Black Ops Camera Team นะครับ หรือว่าฝ่าย Camera ที่เป็นแบบว่า หน่วยลับหน่วยมืดหน่วยพิเศษอะไรประมาณนี้นะครับ เรียกสั้นๆได้ว่า Black Ops Team นะครับเป็นที่ถูกก่อตั้งโดยดินจาแคมเมราหรือพี่คิริโตะนะเฮ้ยคิริโตะก่อตั้งทีมเองถือว่าเจ๋งนะครับ และกล้องหัวดำอีกหลายคนนะครับ ซึ่งถูกฝึกมาเป็นพิเศษนะครับสำหรับการต่อสู้ในอาคารและพื้นที่ที่เป็นอาคารบ้านเรือนนะครับ พื้นที่ที่เป็นเมือง แต่การที่จะเข้าหน่วยนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะมีหลักสูตรในการฝึกพิเศษต้องเป็น cameraman กล้องสีดำเท่านั้น ที่ต้องเป็นสีดำเพราะว่าหน่วยนี้ใช้ชีวิตส่วนใหญ่ในที่มืด และคนที่อยู่หน่วยนี้จะได้รับการอัปเกรดแบบพิเศษเลยนะครับ ก็คือแสงสีเหลืองส่วนใหญ่เนี่ยจะทำให้เหล่า Black Ops สามารถมองเห็นในที่มืดได้ อ๋อ นี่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  แล้วเขาก็มีรูปที่เป็นแบบว่า เป็น night vision สีเหลืองด้วยนะครับ อันนี้เท่นะ เกณฑ์การวัดนะครับ ต่ำมาก ต่ำกลาง คลาส เดี๋ยวดูซิ Black Ops Class Leader นะครับ หรือว่าคลาสผู้นำนั่นเองนะครับ เรียกสั้นๆว่า Black Ops Leader ความเร็วก็คือกลาง ความฉลาดก็คือสูงมาก พละกำลังกลาง พลังงานกลางโอเคกลางหมดเลยนะครับ แต่ว่ามีความฉลาดเป็นที่โดดเด่นนะครับ นี่คือหัวหน้านะผู้นำ Black Ops Leader นะครับ วางแผนดี วางแผนเก่ง ไหวพริบดี ไม่มีความหยิ่งรักพวกพ้อง ไม่จริงจัง ไม่ประมาทนะครับ แล้วก็ต่อสู้เก่ง ไม่สามารถโดดโจมตีคลื่นเสียงได้นะครับ ตัดสินใจเด็ดขาด ข้อเสียก็คือเขาเครียดนะครับ แล้วก็ไม่สามารถสู้กับตัวที่ใหญ่เกินไปได้ สู้กับศัตรูได้ไม่เกิน 4-5 ตัวนะครับ โดนโจมตีจากแสงของ TV Man ได้ เฮ้ย อันนี้ถือว่าเป็นตัวละครที่ดีแล้วก็ออกแบบมาไม่โกงเลยนะครับ อุปกรณ์เสริมก็คือเจ็ตติดขาอันนี้เข้าใจอยู่นะครับ เจ็ตติดหลังโอเคอันนี้เข้าใจอยู่นะครับ แล้วก็หูฟังนะครับ เอาไว้สื่อสารเนาะโอเค ประมาณนี้รองเท้า Gravity ไต่กำแพงได้ชั่วคราวจาก Titanfall โอ้โห สุดยอดสุดยอดสุดยอด แล้วก็อาวุธเป็นปืน Electric Pistol นะครับ หรือปืนไฟฟ้าใช่ไหมปืนพกมาตรฐานประจำหน่วย Black Ops นะครับ อันนี้ชอบไหม อันนี้ทุกคนชอบกันไหม ผมว่าทุกคนน่าจะชอบนะสำหรับตัวนี้นะครับ Black Ops Soldier Cameraman นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่น่าจะรองลงมานะ เป็นทหารธรรมดานะครับ เมื่อกี้เป็นหัวหน้านี่เป็นทหารนะครับ จริงๆ น่าจะเหมือนกันนะครับ ความฉลาดน้อยกว่า แต่พลังเยอะกว่านะครับ เพราะว่าเป็นทหารนะเนาะ ปัจจุบันมีอยู่ 90,000 นายประจำอยู่ในหน่วย ข้อดีก็คือต่อสู้เก่งนะครับ รักผู้นำไม่สามารถโดนโจมตีจากคลื่นเสียงได้ โอเค มีจำนวนมาก ข้อเสียก็คือประมาทบ่อยติดเล่น เพราะว่าเขาเป็นลูกน้องไง โดนโจมตีจากแสงของ TV Man ได้นะครับ สู้กับศัตรูที่ตัวใหญ่เกินไปไม่ได้ สู้กับศัตรูได้ไม่เกิน 5-6 ตัว อุปกรณ์เสริมเหมือนกันนะครับ เหมือนกันหมดเลย แล้วก็ที่กรองเสียง ที่กรองเสียงคืออะไร ที่กรองเสียงหน้าหลัง เป็นอุปกรณ์กรองเสียงสุดทันสมัยที่มีเฉพาะหน่วย Black Ops เท่านั้น อ๋อ เอาไว้กันเสียงแบบว่าปกปิดตัวตนงี้ป่ะ แล้วเขาเนี่ยไม่ได้มีปืนสั้นนะครับ แต่มีปืนกลด้วยก็คือ Electric Assault Rifle นะครับ เป็นไรเฟิลอัตโนมัติประจำหน่วย Black Ops ปืนมาตรฐานประจำหน่วย Black Ops บรรจุกระสุน 50 นัดต่อ1แม็ก โอ้ สุดยอด ข้อมูลดีข้อมูลแน่นนะครับ โอเค มีอะไรอีก อันนี้ Electric Pistol เหมือนกัน ต่อไปเป็น Black Ops ที่เป็นนักดาบนะครับ เอ้ย อันนี้สุดยอด อันนี้สุดยอด ไหนดูซิความเร็วสูงมากนะครับ ความฉลาดกลางๆ พละกำลังกลางๆ พลังงานสูง โอเค มีอยู่พอประมาณนะ มีไม่เยอะมากนะครับ เพราะว่าต้องผ่านการฝึกอย่างมากนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะการฝึกคลาส Swordsman เนี่ย เป็นคลาสที่ค่อนข้างโหดมาก และคลาสที่สามารถมองเห็นในควันได้ ปัจจุบันมีอยู่ 5,000 นายประจำอยู่ในหน่วย โอเค ข้อดีคือเร็วต่อสู้เก่งเชื่อถือได้รักผู้นำจริงจังไม่ประมาทกันแสงทีวีได้นะครับ จริงจังเกินไปทำให้ดูเครียด โอเค ชอบฉายเดี่ยวไม่มั่นใจในตัวเองสูงไปไม่มั่นใจความสามารถในคลาสอื่นยกเว้นคลาส Black Ops Leader ก็คือแบบว่าประมาณแบบไม่ชอบพวกคลาสแบบคลาสทหารธรรมดามันอ่อนอย่างเงี้ยไหมได้รับความเสียหายจากคลื่นเสียงที่มากเกินไปอุปกรณ์เหมือนกันนะครับ ยกเว้นอะไร ยกเว้นอะไร ยกเว้นเครื่องปล่อยควันโอเค เขาสามารถปล่อยควันได้เพราะว่าเขาเนี่ยมองเห็นในควัน ดังนั้นก็จะทำให้ตัวเองเนี่ยได้เปรียบในการต่อสู้นะครับ แล้วก็มีดาบไฟฟ้าด้วยนะครับ โอเค แล้วก็ Driver Black Ops Driver Camera น้องเขาบอกว่าตัวนี้เอาฮานะครับ ก็คือเป็นนักขับนะครับ ความเร็วสูง ความฉลาดสูง พละกำลังสูง พลังงานต่ำนะครับ ตัวละครนี้เป็นคลาสที่สำคัญไม่แพ้คลาสไหนเลย เพราะเป็นคลาสที่ถูกฝึกมาให้ขับยานพาหนะทุกชนิดได้ และขับอย่างเชี่ยวชาญ เพราะคลาสนี้เป็นคลาสอะไร เป็นคลาสที่จะพาทุกคลาสหลบหนีจากพื้นที่ภารกิจนะครับโอเค มีอยู่10,000 นายนะครับ ข้อดีคือไหวพริบดีขับยานพาหนะ ข้อเสียคือต่อสู้ไม่ได้ ใช้อาวุธแทบไม่เป็นเลยนะครับ โอเค อุปกรณ์เสริมมีอะไรบ้าง ไม่มีอาวุธนะครับ ส่งท้าย ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับ ที่กดเข้ามาชม fan art ของผม ถ้าผมพิมพ์ผิดหรือเกิดข้อผิดพลาดอะไรต้องขอโทษด้วยนะครับ และจริง ๆ แล้วยังมีอีกหลายคลาส แต่ผมกลัวว่ากิจกรรมจะจบก่อนก็เลย4คลาสนี่แหละครับ เครดิตคนวาดรูปน้องกันนะครับ ชื่อใน Discord นะครับ Discord กัน 2380 6 Discord นะครับ รูปนี้ โอ้ นี่น้องกันให้ข้อมูลตัวเองมาหมดเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้ด้วยนะครับเผื่อใครอยากเข้าไปดูของน้องกันนะครับ เข้าไปดูได้เลย โอเคไหมนี่นะครับ ให้ลิงก์ไปแล้วสำหรับใครอยากเข้าไปดูนะ โอเค ไปกันต่อดีกว่านะครับ ขอบคุณน้องกันด้วยนะ สุดยอดเลยน้องกัน ก็คือตัวละครตัวนี้เนี่ย ชื่อว่า The Insecure Cameraman โอ้ มันอ่านยากด้วยพี่ก็เลยไม่ได้อ่านนะครับ คือตัวพลังป้องกันเป็นครึ่งหนึ่งของ Titan Cameraman ความเร็วมากกว่าพวก Cameraman ปกติ 2 เท่า โอเค มีศิลปะการต่อสู้อยู่ระดับสูง กระโดดสูงได้ 2-3 เมตร โอเค ข้อเสียคืออะไร ข้อเสียเพราะว่าไม่มีความมั่นคง และมีความไม่เสถียรสูงทำให้ร่างกายของเขารู้สึกเจ็บปวดตลอดเวลา อ๋อ ความเจ็บปวดขึ้นขึ้นลงลงบางครั้งก็ทำให้การมองเห็นผิดเพี้ยนไป หรือทำให้อารมณ์แปรปรวนทำให้การโจมตีไม่เลือกฝ่าย และไม่สามารถซ่อมได้ เพราะร่างกายของ Insecurity Cameraman ทั้งหมดเนี่ยไม่มั่นคงและไม่เสถียรโอเค อ่านคร่าวๆนะครับ แล้วเขาก็จะมีแบบประมาณแบบ 5 ร่างนะครับ นี่คือโหมดป้องกัน โอเค แล้วก็มีโหมดความเร็วนะครับ แล้วก็โหมดควบคุมเวลา แล้วก็โหมดทำลายล้างนะให้ดูภาพเอาประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็เป็น โหมดเกินขีดจำกัดในอันนี้โหมดเกินขีดจำกัดคืออะไรโหมดนี้พลังป้องกันเท่ากับ2เท่าของ Titan Cameraman มีความเร็วเท่ากับ7/10ของโถส้วมกริช พลังกายภาพมากกว่าของ Titan Cameraman ครึ่งหนึ่งเขามีพลังของทุกร่างแต่มากกว่าสามารถมองเห็นอนาคตล่วงหน้า30วิได้วาร์ปในระยะ 10-30 เมตรได้ชำนาญอาวุธทุกประเภทและศิลปะการต่อสู้ทั้งหมดในระดับไม่มีใครเทียบได้และมีความยืดหยุ่นมากจนเกินผิดปกตินะครับร่างกายของเขาเนี่ยกำลังจะละลายแต่กำลังแตกสลายเป็นล้านล้านชิ้น จะมีการเปิดใช้ครั้งแรกและครั้งสุดท้าย โอ้โหอ่านไม่ออกด้วยเฮ้ยหรือน้องเขาพยายามที่จะแบบว่า ทำให้มันอ่านไม่ออกจริงหรือเปล่า สติของเขาความรู้สึกของเขาอารมณ์ของเขาการรับรู้ของเขาคือความเจ็บปวดและทรมานมากๆแล้วก็มีเสียงที่คอยพูดว่า ไม่ใช่การที่เขาตกไปในความ ไปในมิติความว่างเปล่าสีขาวนั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่มันเป็นเพราะ เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คือ body mat จงใจให้มันเป็นข้อความตอนนั้นพี่อ่านแค่ชื่อนะโอเคประมาณนี้นะโอเคไหมน้อง body mat
ก่อนจากกันไป
อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ช่องBosChoo
โอเคไหมเพื่อน กดติดตาม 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 กดติดตาม